นามีรูปู มานีพาโตมาหาอา
มานีพาโตมานา มานีพาโตหาปู มานีพาโตดูปู
ครูอ้อยคะ ข้อนี้อ่านว่าอะไรคะ
ครูอ้อยครับ เขาแกล้งผมครับ
ครูอ้อยคะ รองเท้าหนูหายค่ะ ครูอ้อยคะ หนูลืมเอาเงินมาโรงเรียนค่ะ
ครูอ้อยครับ ผมหิวข้าวครับ
นางศรีไพรธรรมวาทิต เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย บิดาชื่อนายเกรียงศักดิ์ ลำพูนพงษ์ และมารดาชื่อนางสุวิภาลำพูนพงษ์ มีพี่น้องทั้งหมด หก คน นางศรีไพรธรรมวาทิต จบการศึกษาระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนรัตนานุสรณ์ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ จบปกสสูง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จากวิทยาลัยครูเชียงใหม่ และปริญญาตรี วิชาเอกบรรณารักษศาสตร์ วิชาโทภาษาไทย จากวิทยาลัยครูเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ณ โรงเรียนบ้านไร่ดง ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนบ้านสันป่าแดง ตำบลแม่สูน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นท่านได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนบ้านปางปอย ตำบลแม่คะ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด เจ็ดปีต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ท่านได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนบ้านแม่คะ ตำบลแม่คะ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ มาจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี สี่ เดือน แปด วัน
ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยาก
ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งครูผู้สอนนั้น ท่านมีความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ เพื่อนักเรียนเป็นอย่างมาก จึงมีลูกศิษย์หลายต่อหลายรุ่นให้ความรักและเคารพนับถือ ที่ท่านได้อุทิศตนเพื่อโรงเรียนและส่วนรวม อย่างเต็มกำลังความสามารถ
บางคราวยังเหมือนว่าเธออยู่ตรงนี้ เรื่องราวที่ดีก็ยังฝังใจ บางความทรงจำเก่าๆก็ยังงดงามไม่คลาย กระจ่างอยู่ข้างในเมื่อไรที่คิด ขึ้นมา บางทียังคิดว่าเธออยู่ที่ไหน แล้วเคยหรือไม่ที่คิดเหมือนกัน คิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วยังทบทวนถึงมัน สิ่งดีๆกับคืนและวันของฉันและเธอ และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ อยากเก็บเอาไว้แค่เพียงสิ่งดีๆ ถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ ถึงแม้ว่าเราจะห่างแยกคนละทางที่ไป ก็เป็นเพียงแค่ความสุขใจเมื่อคิดถึงเธอ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วยังทบทวนถึงมัน และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ อยากเก็บเอาไว้แค่เพียงสิ่งดีๆ ถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ มีเพียงบางครั้งที่อาจจะยังสงสัย ว่าเธอเองจะเคยบ้างไหมที่คิดเหมือนกัน ว่าเธอเองจะเคยบ้างไหมที่คิดเหมือนฉัน
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน